ดูก็คือผมทำไว้จะมีหลายสีใช่ไหมครับ เพราะว่าเราต้องทำอย่างน้อยสักประมาณ 3 สีหรือ 4 สี เวลาเอาไปตัดต่อมันจะได้มีเอฟเฟกต์หลายๆสีนะครับ ทีนี้ อย่างเช่นผมอันแรกผมเลือกสีเหลืองใช่ไหมครับ อันนี้คือผมจะบอกขั้นตอนในการ แลกเปลี่ยนวิธีขั้นตอนในการทำ background สีนะครับอย่างเช่นผมเลือกสีเหลืองนะครับ ทีนี้ผมเลือกเสร็จแล้ว มันจะมีปุ่ม done อยู่ข้างล่างนะครับ เลือกปุ่ม done เสร็จแล้วปุ๊บนะฮะแล้วก็กดอันนี้นะครับทุกท่าน กดเครื่องหมายข้างบนตรงนี้จะเป็นลูกศรแล้วก็กดปุ๊บ ให้เราเลือกที่เป็น color นะครับ เพราะว่าเราจะ save ให้เป็นสีเหลืองนะครับเป็นสี color แล้วกดปุ๊บโอเค ทีนี้เราก็กด save เป็น image โอเครูปก็จะ save มาอยู่ที่ background ในโทรศัพท์หรือว่าในมือถือเราแล้วนะครับ แล้ว โอเค ถ้าเราจะเปลี่ยนสีอันต่อไปทำยังไงนะครับ เรากดที่ background ตรงกลางแล้วกด color ตรงนี้แล้วก็เลือกตรงนี้นะครับอย่างเช่นผมเลือกสีฟ้านะครับ เลือกเสร็จแล้วผมก็กด done ตรงนี้ กด done ตรงนี้แล้วก็ save ไปตรงนี้นะครับ